ก็มีในคัมภีร์ว่าเคยมีพระองค์หนึ่ง นั่งภาวนาใต้ต้นไม้ มีงูตกลงมาจากต้นไม้กัดพระตาย พระภิกษุทั้งหลายก็เฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาแสดงว่าพระองค์นี้ไม่ได้แผ่เมตตาให้ ตระกูลของงู สี่ตระกูล ถ้าว่าแผ่ทุกวันทุกวันงูไม่กัด เราจึงมีบทวิรูปักเข ที่เราสวดทุกวันทุกวัน เพราะถือว่าการแผ่เมตตา ถึงแม้ว่าไม่ได้ป้องกันจากเหตุร้ายทุกอย่างแต่ว่าจิตใจของเราไม่มีบาดแผล ก็ไม่ได้ มองปองร้ายให้ใคร ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาใจของเราก็ลอยขึ้นมาแทนที่จะคิดว่า มันสมน้ำหน้าที่เราไปมุ่งร้ายกับเขา เราก็เอาคงจะเป็นกรรมเก่าอะไรที่เราไม่รู้แต่ไม่ใช่กรรมในปัจจุบัน ใจของเราก็ยกระดับได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามแผ่เมตตาทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่มียกเว้น เราอยู่ในโลกนี้ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีสัตว์ดีสัตว์ที่อันตราย แต่ถ้าหากว่าเรามีเมตตา แล้วก็มั่นใจในตัวเองได้มั่นใจในความดีของเราได้ ว่าถึงเหตุการณ์จะเกิดยังไงยังไงใจของเราไม่ตกต่ำ ลอยขึ้นมาได้